สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมานติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 458 ช่อง Sujiko 9826
คือจริงๆหลอดซาลาเปาตัวนี้ ผมต่อหลอดกลมเล็กๆเพิ่มอีกตัวหนึ่งข้างในนะ เป็น7วัตต์ นะครับปกตินะหลอดซาลาเปา นีออนกลมๆ 3.2 วัตต์อะ บางคนเขาก็จะใช้ตัวหรี่ไฟนะ ถ้าจะใช้ตัวหรี่ไฟมันก็จะแพงนะตัวหรี่ไฟมัน100 200หลายร้อยก็มีนะ มันจะต้องซื้อเพิ่มอยู่ในสวิตช์อะนะให้ซื้อเพิ่มมาตรงนี้เป็นตัวหรี่ไฟได้นะมันจะมีแบบเล็กๆนี่นะไว้ตรงนี้แต่ผมต่อแบบนี้ผมเพิ่มสวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวนะ เดิมอันนี้คือนีออนเนี่ยอันนี้คือหลอดนีออนกลมซาลาเปาอะนะ ผมก็เลยเพิ่มตัวนี้ตัวเดียวนะ เนี่ยตอนนี้สว่างแล้วนะครับผมเพิ่มตัวนี้ตัวเดียวก็ รวมๆแล้ว ประมาณ 40-50 บาทมันถูกกว่าเยอะนะมันก็สะดวกดีนะจะเปิดหลอดเล็กหรือเปิดหลอดใหญ่เราก็เลือกสวิตช์เอาแค่นั้นเองแล้วก็เดินสายมาเส้นเดียวลงนี้นะครับ ไฟ กลม E27 ตัวนี้นะ7 วัตต์ แต่ตอนนี้ติดแค่นี้เองนะครับติด นิดเดียวนะ ใครๆก็นึกว่า หลอดไฟมันเสีย แต่จริงๆแล้วผมบอกว่าหลอดไฟมันไม่เสียนะ เรามาดู บางทีมันก็ติดเนี่ยตอนนี้ติดสว่างโล่เลยเห็นไหมนี่ไง นี่ไง ติดสว่างโล่เลยผมถึงบอกว่ามันไม่เสียไง นะความจริงแล้วมันน่าจะสวิตช์ตัวนี้เสียนะเดี๋ยวผมปิดแล้วเปิดใหม่ดูนะดูความสว่างตรงนี้ไว้ก็แล้วกันนะ นี่ไงมืดได้เห็นไหม มืดละเนี่ยเหลือแค่เนี้ยสว่างแค่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ดูนะว่ามัน ใช่สวิตช์เสียไหมถ้าสวิตช์ไม่เสีย ก็แสดงว่าไอ้ขั้ว E27 ข้างบนน่ะ มีสิทธิ์หลวม นะซึ่งมันแปลกนะจริงๆแล้วมันแปลก ปกติแล้วมันคือไม่ติดเลยขั้วไม่ดีหลวมมันก็จะไม่ติดเลยปกตินะ แล้วเราก็เคยเจออีกเคสหนึ่งนะ สวิตช์ตัวนี้ ไม่ดีจะทำให้ไฟกระพริบได้ด้วยเดี๋ยววันหลังเจอจะทำคลิปให้ดู นะ มดเข้าไปทำรังไงแล้วมันก็กระพริบไฟกระพริบเลย พอดีผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ดูนะ อ่ะเราจะมาเปลี่ยนสวิตช์เลยนะนี่ไงเรามีสวิตช์อยู่ เราก็จะแกะฝาตัวนี้ออกมา แล้วก็ คลายสกรู2ตัวนะ นี่นะเราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ จากการ ลองเปลี่ยนสวิตช์ดูนะ ปรากฏว่าสวิตช์ไม่เสียนะ แล้วตอนเปลี่ยนสวิตช์นะผมปิดเบรกเกอร์นะเพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อน เพราะถ้าไม่ปิดเบรกเกอร์มันทำงานยากเวลาเราจะดึงแล้วก็กดไอตัวสวิตช์ลงมันทำยาก ผมก็เลยถอดมาแล้วเนี่ยขั้วนี้แล้วจะมาลองกัน ว่าตกลงเป็นที่ขั้วนี้หรือเปล่า ก็ที่คิดไว้ก็ไม่ขั้วก็สวิตช์นะ ก็น่าจะเป็นที่ขั้วแล้วมั้งเนี่ย ไม่ขั้วก็ไม่เสียนะดูดิแต่อาจจะหลวมนะผมว่า ขั้วมีสิทธิ์หลวม มันก็ติดสว่างดีนะ แปลกนะไม่รู้ตกลงเป็นที่ไหนเดี๋ยวต้องหาดู เนี่ย ก็ไม่มีอะไร เลยเนี่ย ก็สว่างดีอ่ะ เนี่ยเพราะหลอดตัวนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือน2เดือนปี66เอง เนี่ยเดือน2ปี66ปีที่แล้วปี ประมาณปีครึ่ง แล้วมันเป็นที่อะไร ถอดนี่ออกก่อน แต่รู้สึกขั้วตรงนี้จะหลวมนิดนึงนะตรงเนี้ยขั้วตรงเนี้ย มันจะหลวมนิดนึง ก็ เดี๋ยวผมจะไปตอก มันขั้วเนี้ยมันหลวมหน่อยนึงเดี๋ยวจะตอกให้แน่นเลยนะแต่ขั้วนี้ไม่หลวมขั้วนี้ไม่หลวมเดี๋ยวไปตอกให้แน่นก่อนแล้วค่อยขึ้นไปลองใหม่ ตกลงเราเจอสาเหตุแล้วล่ะ ขั้วไม่เสียนะนี่ไง สายไฟเป็นเขม่าดำๆไงไฟไม่ผ่านเห็นยัง นี่ไง สายไฟเป็นเขม่าดำๆเดี๋ยวผมจะขูดให้สะอาดแล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ นี่ไงขูดให้เห็นทองแดงใหม่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้แล้วล่ะนะครับ จับแสงตรงนี้นะ ดูชัดกว่าสว่างเลยเห็นไหม สว่างเลย ลองจับที่หลอดไฟเพราะมันสว่างมากเลยเห็นไหม ก็ใช้ได้แล้ว นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm
ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาทจาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท
ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ